ก่อนออกเดินทางไปท่องเที่ยวทุกครั้งกับครอบครัวนะครับผมก็จะตรวจตารถยนต์อยู่สม่ำเสมอเลยนะครับดูน้ำในระดับหม้อน้ำสักหน่อยหนึ่งนะครับว่ามันพร่องไปมากไหมและที่สำคัญในลำดับต่อมานะครับนั่นก็คือน้ำมันเครื่องนั่นเองมันตรวจเช็คกันบ้างโอ้โหนี่ผมก็ละเลยมานานอยู่พอสมควรนะครับและผลิตภัณฑ์ที่ผมมั่นใจที่สุดในการ ใช้ในการหล่อลื่นเครื่องยนต์ในรถที่ผมรักนี่ก็คือ พี ที ที Dynamic Synthetic ของปตท.เท่านั้นที่ผมเลือกใช้นะครับผมแต่ตอนนี้ต้องพาลูกไปเที่ยวแล้วเพราะว่าวันนี้แอลลี่จะพาไปทัวร์ที่ ที่ไหนนะ หลุมนี้เป็นหลุมที่สิบหกพาห้าของสนามกอล์ฟ สวนสนบดิพัทธ์ที่หัวหินนะครับก็ เป็นหลุมที่สวยงามมากเพราะว่าตีเข้าไปหาทะเลเป็นหลุมพาห้าที่ค่อนข้างจะ สวยที่สุดในประเทศแล้วมั้งคิดว่านะฮะแล้วก็จะเป็นหลุมสิบเจ็ด สิบแปดที่เป็นหลุมที่ติดทะเล สวยงามมากอยากให้มาเล่นกันที่นี่ แล้วก็ใช้ชีวิตดีๆอยู่ที่หัวหินกัน สวัสดีครับครอบครัวนิติพลนะครับนำโดยผมอมรินทร์นิติพลนะครับแล้วก็น้อง
สวัสดี แอลลี่ค่ะ
น้องแอลลี่แล้วก็คุณจอยนะครับสำหรับสถานที่แห่งนี้นั่นก็คือ
อือฮึ
ไร่องุ่นหัวหิน
หิว
ฮิลด้วยนะฮะเพราะว่าติดกับเทือกเขาเลยทีเดียว
ค่ะ ค่ะ
สวยงามมากๆเลยทีเดียวนะครับสถานที่แห่งนี้ก็เปิดบริการมาสองปีแล้วนะครับก็มีสวนองุ่นนะครับมีทั้งแบบว่าองุ่นที่เอาไปทำแปรรูปเป็นเครื่องดื่ม
ค่ะ
นะฮะแล้วก็องุ่นที่เอาไว้กินสดๆนะฮะ
อืม
แต่ละอย่างนี้ก็ลักษณะแตกต่างกัน
ค่ะ
บรรยากาศดีๆอย่างนี้เดินทางมาได้นะครับที่หัวหินนะครับก็ใช้เส้นทางการเดินทางมาผ่านจังหวัดเพชรบุรีมา
ค่ะ
ตรงมาเรื่อยๆแยกทางขวาเป็นบายพาสที่จะไปปราณน่ะ
อือฮึ ค่ะ
ตรงมาอีกประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบกิโลนะครับก็จะเจอแยกที่ซ้ายมือไปอำเภอหัวหินตลาดหัวหินนะฮะอีกสิบเอ็ดกิโลเราอย่าเลี้ยวเข้าไปหัวหินเราแวะมานี่ก่อนวัดห้วยมงคลเลี้ยวขวาข้ามแยกบายพาสมาวัดห้วยมงคลตรงขับปอดปอดวัดห้วยมงคลอยู่ด้านซ้ายอย่าเข้าวัดตรงไปอีก ผ่านจากแยกวัดห้วยมงคลอีกสิบสองกิโลสังเกตด้านซ้ายจะมีป้าย หัวหิน
หิว
หิว
หัวหินฮิลเลี้ยวซ้ายเข้ามาอีกประมาณกระจึงหนึ่งเดียวเองนะครับประมาณอีกสักเจ็ดกิโล
ค่ะ
สวัสดีครับ ผมดีเจเดนะครับดาวิดเรโก้นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมก็เป็นดีเจอยู่นะครับที่คลื่นซีด เก้าสิบเจ็ดจุดห้า เอฟ เอ็ม นะครับ แล้วก็ยังเป็นนักแข่งนะครับในทีมของ พี ที ที พม่าดริฟทีมด้วยนะครับ สิ่งหนึ่งนะครับที่ผมจะแบ่งเวลาไปให้นะครับนั่นก็คือการไปท่องเที่ยวนะครับ ที่ที่ผมชอบไปท่องเที่ยวนะครับนั่นก็คือเกาะเสม็ดนั่นเองนี่เกาะเสม็ดเนี่ยอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพนะครับ น้ำทะเลสวยครับ แถมไปด้วยนะครับมีความสนุกสนานมีอะไรให้สนุกสนานกันแบบเพียบจริงๆนะครับแต่ว่าถึงแม้ว่าเกาะเสม็ดเนี่ยจะอยู่ไม่ห่างไม่ไกลจากกรุงเทพนะครับแต่การจะไปที่เกาะเสม็ดเนี่ยเราก็ต้องขับรถกันเป็นชั่วโมง เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนจะเดินทางนะครับผมก็ต้องตรวจเช็คสภาพรถนะครับตรวจเช็คน้ำมันเครื่องน้ำมันเบรกแล้วก็น้ำมันต่างๆของรถยนต์นะครับที่สำคัญนะครับผมจะไม่ลืมเลยนะครับที่จะใช้ผลิตภัณฑ์น้ำมันเครื่องของปตทนะครับที่มั่นใจหายห่วงและสามารถไปเที่ยวได้อย่างสบายใจครับ
หลังจากที่ผมได้มีความสุขกับการออกรอบที่สวนสนปฏิพัฒน์ที่หัวหินแล้วนะฮะ ก็แหมเกรงใจภรรยากับลูกสาวเหลือเกินนะครับ ก็ต้องพาเธอ และหล่อนนะฮะไปเที่ยวกันที่ตลาดน้ำหัวหิน ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวของหัวหิน ที่ใหม่ ที่ใหม่สำหรับผมด้วยนะฮะเพราะว่าไม่เคยไปเลยพอไปถึงปุ๊บก็โอ้โห แปลกหูแปลกตาเหลือเกินนะครับ ไม่เคยเห็นสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นตลาดน้ำที่สวยงามสะอาดขนาดนี้ ของกินมากมีของซื้อของใช้มากมาย อยากจะชวนพี่น้องชาวไทยมาเที่ยวที่ตลาดน้ำหัวหิน หลังจากที่เราได้ไปมีความสุขกับสนามกอล์ฟสวนสนปฏิพัฒน์แล้วท่านนักกอล์ฟครับอย่าพลาดที่จะพาครอบครัวของท่านมาหาความสุขกันที่ตลาดน้ำหัวหิน ตั้งแต่เช้ายันค่ำ มีอื่นๆอีกมากมายเยอะแยะโดยเฉพาะกิจกรรมที่ ลูกหลานของท่านที่ ค่อนข้างจะอยู่ว่างไม่ได้นะฮะให้มา ที่ร้านเป็นร้านที่เขามี ขายของที่ระลึกนะฮะแล้วก็ให้บุตรหลานของท่านได้ร่วมทำการฝีมือด้วยทำให้ลูกสาวของผมนั้นนิ่งเงียบสงบไปได้ชั่วขณะหนึ่ง